สวัสดีชาว RZR กันทุกท่านด้วยครับ
Let's break their spirit.
อยู่กับผมนายปาล์มคุงดี เอส นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่น HON นะครับ
Off with their heads.
ก็ <coughs> เสียง
They are afraid.
ไป นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่น Legionnaire
Off with their heads.
มาฟาร์มป่ากันว่าวิธีการฟาร์มป่าของผมเนี่ยมาทำไงเอ้ย
Someone will get the axe.
เอาโล่สักสองอันเดียว คือปกติเนี่ยเวลาผมเล่นนะครับผมจะเอาโล่มาแค่อันเดียวแล้วก็ที่กินต้นไม้สัก
Let's break their spirit.
หกอันนะเพราะว่า ถ้าเอาที่กินต้นไม้หกอันเนี่ย แล้วก็โล่อันเดียวเนี่ยมันจะหมุนได้ดีกว่านะครับผม
Off with their heads.
ข้างล่างไหวปะอ่าแล้วลืมบอกนะครับ ทีมผมมีแซนเวดโซติดแล้วก็
Someone will get the axe.
ตัวอะไรไม่อ่านไม่ออกแล้วก็ซาโลมอน แล้วผมก็ลีจีเนียนะครับ
They are afraid.
ฝั่งตรงข้ามมี ริวอเกอร์เพล กันเบดแล้วก็แดมเพียแล้วก็สวิตเบดนะครับผม
Someone will get the axe.
ก็รอครับ รอให้คลิปมันเกิด
Let's break their spirit.
อ่า รอแคมป์นี้เดี๋ยวผมจะ
They are afraid.
stack เป็นสองแคมป์แล้วก็ ฟาดฟันเลยทีเดียว
Let's break their spirit.
ตรงไหนมันคลิปย่อๆนะ
They are afraid.
อืมเขา HON เขา เขาได้เปลี่ยนเสียง
Let's break their spirit.
ใหม่แล้วนะครับ
Off with their heads.
ก็สำหรับคนที่ เล่นก็
They are afraid.
อ่าไปบ้านกันแล้ว
Someone will get the axe.
คุยคนเดียวนี่ว่า
Let's break their spirit.
โอ้โห สุดยอด นะตรงกลางแซมเวดเจอสวิตเบดแซมเวดไม่รู้คิดยังไงไปกลางเฉย แต่สวิตเบดโดนคีตีเกือบตายละ
Off with their heads.
เออ
Let's break their spirit.
<coughs> เดี๋ยวจะมาโชว์การลากคีบแบบ fail ๆกันนะครับ ฮะนะครับรีวอลเกอร์กับการเบดโอ้โห ตัวนี้โดนกดตายแน่เลย เพราะว่าเป็นตัวที่เปราะ เปราะมากนะครับผม ข้างบนแดมเพีย กับเพร์ลโอ้ย เป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหโอเคเลยแหละ
Someone will get the axe.
ลากที่ สิบสี่นะครับผมสิบสี่ออกมานี่ออกมา
Off with their heads.
มานี่ออกมานี่ออกมา เฮ้ย
Someone will get the axe.
คีพวกนี้มันลากไม่ได้ไงอืม
War is coming.
เข้าไปตีเอ้ย เอ้ย
Let's break their spirit.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Show me the way.
เอ้ย อืมกิน
War is coming.
ทำไมไม่กินตรงนี้วะ
ระวัง
ตรงนี้
Give me a worthy foe.
อืม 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 เออไว้ ลากคลิปมาเรื่อยๆวะอืม
Show me the way.
อืม
They are afraid.
โอเคสปินโอเค ตัดด้านหลังไป จะเป็นทางลัด
Let's break their spirit.
โอ้ย ไอตัวนี้เกลียดมากครับ ไอตัวฟาร์มป่าเนี่ย ทุกคนต้องเกลียดครับ มันเป็นตัวที่ทำอะไรให้ slow มาก
For the worthy blade.
slow เวอร์
They are afraid.
ลากออกมาลากออกมาข้างนอกลากออกมา อ่า
Off with their heads.
บัตรลัดเฉยเลยแซนเวจไปทำอะไรเนี่ย
They are afraid.
เฮ้อ
Off with their heads.
นะครับเราก็ฟาร์มป่าของเราไป โหดูโหเนียนตีนะวิ่งสับคอขาดแล้วตอนแรกเนี่ย
Give me a worthy foe.
อืมทุบเข้าไป อย่างแรกมันจะออกมาเป็น Ghost Marcher นะครับผม มีโล่สองอัน
Someone will get the axe.
ถ้ามีโล่อันเดียวจะออก Helm of the Black Legion นะครับผมมันจะ
They are afraid.
ช่วยได้เยอะมาก เยอะมากเลยเยอะตั้งแต่แบบ ต้นเกมยันหลังเกมเลย
Off with their heads.
หลังเกมก็ควรจะออกแบบพวก
Let the great axe fall.
อ่าบิงกับเกาะสะท้อนนะครับ มันจะได้รุนแรง จะได้สับหัวง่ายขึ้นด้วยแหละโหดูดูดูอืม เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ มีการล้างแค้นด้วย อ่ะทูบโอเค
Someone will get the axe.
ลากลากลาก
Off with their heads.
มานี่มานี่
They are afraid.
เด็กๆไปน้อง
เฟล
Someone will get the axe. Off with their heads.
โอ้ย กิน โอเค
War.
ไป เออ
Watch out.
เออ โอเค
They are afraid.
ปั่นไว้ที่สองพอ
Someone will get the axe.
ฟาร์มเรื่อยๆครับผมยังไม่ไม่ไปบวก เขาเราฟาร์มอย่างเดียวเรื่อยๆตืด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 
Give me a worthy foe.
ศัตรูหายไป
อืม
Let's break their spirit.
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมา วิดีโอของผมด้วยนะครับ
Off with their heads.
ถ้าไม่สนุกยังไงก็ ก็เดี๋ยวจะ ปรับปรุงนะครับผม
Someone will get the axe.
อืม อืม อืม
ปาล์มเข้าท้องดิปาล์ม
ไม่เข้าไม่เข้า
They are afraid. Let the great axe fall.
อืม ทุบ อืม ทุบ
สกายอยู่เหรอ
เปล่า เล่นคนเดียวเนี่ย อ้าวคิดจะตื่นตอนแล้วเหรอ
Let's break their spirit.
เอ อ เออเฮ้ย
Give me a worthy foe.
อืม เอาเหรอ บวกอะฮะหืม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  เอาเหรอ เอาเหรอ โดนขี้ปากฆ่า ตายแล้วจะ
They are afraid.
หาให้ เอาเหรอ อืม โอเค ซื้อวับไปครับ เราจะไปแก๊งกันแล้ว พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เกือบตาย
ฟุก
They are afraid.
ทำไมมึงไม่ skill ทราย
Let's break their spirit.
ไม่ตอนแรกที่กู บอกอะ
Off with their heads.
อืม
They are afraid.
วนกันไป เพื่อนผมตรงนั้นนะครับซาโลมอนแซนเวดแล้วก็เนี่ยเพื่อนผม
ไอ้เดือ
Someone will get
มาเล่นกัน เยอะๆมันก็จะได้เงิน
ไอ้กูขอเวลกลางนะ
อันเลยจ้า What up
They are afraid.
Luxury Timing sorry เอาวาน
Let's break their spirit.
มา
Someone will get the axe. Off with their heads.
วิ่ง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 สับหัวสับหัว
ศัตรูหายไป
อ้าว
Someone will get the axe.
ถอยไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทำไมตอนสับหัวมันมันไม่ไปให้สุดเลยเนี่ย นะครับอัซึมเฟลครับ รอบนี้เฟล เมื่อวานนี้เอาไปไกลเลย กลับฟาร์มป่ากลับฟาร์มป่า
For the Legion!
ค้างไว้ กลับฟาร์มป่าครับ
Off with their heads!
หายบอกนะหายบอกด้วย
อาหารบอกด้วย ตัวเบสนะครับ จะเป็นตัวที่มีประโยชน์ต้นเกมมาก ถ้ายังไม่ออกของตีนะผม ถ้ามันออกของตีแล้วเนี่ย สุดยอดเลยครับ มันจะเก่งมาก ดูซิว่าผมจะฆ่าแดมเปียร์ได้เปล่าไม่ได้หรอก
The best things come to those who wait.
เฮ้ย อย่ามาแย่งป่าดิ เฮ้ย
Let's break their spirit. Off with their heads.
แน่แย่ง แย่งอ้าว
สวิปมาไม่บอกกูเลยกะโหลกเป็ด
กูเป็นคนไม่ดีเว้ยปาล์ม
Show me the way.
อะไร ฮะ เอาคีบมา
Off with their heads.
ไอ้เกมาลากีกู
เฮ้ยมามาช่วยกูดิ
They are afraid.
โอ้ยพอกลับกลับได้แล้ว
นี่มามากูจะเอาสวิปเบดเนี่ย
Give me
เฮ้ยกูจะเอาสวิปเบดเนี่ย
กลับไปแล้วมึงอ่ะเพชรกลับเลย
กูอันติมาเนี่ย
ได้เอาก็เป็นศพอะดิ
มาเอามา
Let the great axe fall.
งั้นรอแป๊บนึง
รีบรีบมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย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 อัพนกหน่อย อัพนกหน่อย
ไม่ต้องหรอกเพชรเลือดไม่ไหว
เดี๋ยวมาเอาสวิปกูมา
Afraid.
เอ้ย บอกให้อัพนก
อันติกูไหวนะ
Let's break their spirit.
ล็อก
นั่นไงครับ เยี่ยมครับ อืมกระแทก แล้วก็ โอ้ my god โอ้ my god เอ้ยฝั่งนี้สโลเยอะมาก เอาเอาเข้า เอาเข้าไปทีละคน เออ เยี่ยมครับ
กดอันตีดิเพชรกดกด
เอาแล้วครับ กระแทก ไม่ได้ เออครับ เยี่ยมครับ ก็ค่อยตาย เฮ้ย กลับได้แล้ว ไม่ต้องบวกกลับ
Shout.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้องเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
โอ้หนักหนัก เข้าฟาร์มป่ายาวเลยดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว damage ไม่พอแล้วแถมฝั่งนู้นอึดด้วยครับแล้วแถมมี slow เยอะ
จะเล่นซะกูงงเลย นึกว่าสวิปอยู่ฝั่งเรา
Give me a
เดินเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้เห็น
Is coming.
แคซี่อะไรไม่รู้
Show me the way.
อืม
Let's break their spirit.
ไหนไหนไหนย่างอ่ะแน่แย่งฟาร์ม เอาไหมฟาร์มเอาไหมฟาร์ม
ไอ้ปาล์ม
เดี๋ยวก็กด ulti ยัดหน้าเลย
Let's break their spirit.
แน่
ไม่ได้แดกกูหรอก
They are afraid.
แย่งอีกมันไม่เกินนะเดี๋ยวรู้
Someone will get the axe.
ปล่อยไปครับปล่อยไป โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เยอะแล้วนะเฮ้ยน้อยมากเลย ถ้ามีโอกาสสักร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยโอ้โห จะบวกบอ บวกก็บอกเลย เต็มทีเต็มที เดี๋ยววิ่งไปซับหัวคนก่อน หวัดดี
We'll get the axe. Off with their heads.
โอ้ my god แซนเวกก็ฟาร์มไปมี ulti เปล่าไม่มีอ๋อ ulti จะรีอีกหนึ่งวิ
We'll get the axe.
ulti แซนเวกได้แล้วรู้สึกแซนเวกเขาจะออกเป็น Helm of the Black Legion นะครับ แล้วก็สตรีมบูทออกทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจ
หายบอกนะหายบอก
ไหนบอกบอกอะไรล่ะ หนึ่งมันอยู่ล่างกัน
Let's break their
รอสามเนี่ย
Someone will get the axe.
เอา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 
Let's
เฮ้ยล่างสี่ล่างสี่
อย่าเพิ่งบวกนะล่างอ่ะ
ล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่มานี่
ขอดันกลางก่อน
อ้าวงาน โอ้ตายสามแล้ว ไม่ทันได้สับหัวใครเลย อาเมน sorry แต่ก็ได้ตายไปอย่าง ภาคภูมิจิตนะครับผม ตอนนี้แน่นอนครับต้องแพ้ ยังราบคาบเลยทีเดียวเชียว ตายสามแล้ว กลับฟาร์มป่ายาวเลยกลับฟาร์มป่ายาวแล้วกัน ผมไม่บวกแล้วนะเพราะบวกไปก็แพ้
แหม มันจังหอมฉุย
มันก็มีโอกาสชนะแหละแต่ผมก็ขี้เกียจบวกเพราะว่ายังไม่มี damage แล้วก็ยังไม่แทงมาก ครับผม
ไอ้สัตว์เอ้ย
รอให้ได้ Helm of ก่อนแล้วค่อยไปออกไปบวก
โชคแม่งเสือกดี
เมื่อกี้โซชาร์จได้สวยมากนะ แล้วก็โดนไอ้นี่ รีวอลเกอร์ถล่มตาย ก็โดนกันเบดอะไรไม่รู้ยิงเต็มไปหมดเลย สุดยอดเลย กันเบดตึ๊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 ด
มาออกลางเลยมาออกลางเลย
เอาแกงดิเจ คอยได้ของกันสิเจ แล้วค่อยออก
Off with their heads! Show me the way!
ยังไม่ได้ของก็ไม่ถึกอะครับ
เฮ้ยออกกลางออกกลาง
เอ้ย ขอของให้ถึกกันหนิแป๊บนึง
Let the great axe...
ยังไม่ถึกเลย
They are afraid.
เฮ้ยมาออเลยออแล้วดันป้อมเลย
โห เออ พูดง่ายเนาะ
เข้าเข้า
อืม
ไอ้เจนเนียไปไหนวะเฮ้ย
ได้ละ เฮ้ย รอแป๊บดี เฮ้ย รีบเหรอ แป๊บนึง นี่กำลังถือขวานคู่ใจไปอยู่เนี่ย อืมครับ แซเวจเขาก็จะเรียกร้อง เขามีความต้องการทาง อืม หัวขาดไปหนึ่ง อืม สอง
โอ้โหปาล์มร้านกูหมดเลย
อีอี <laughs> เฮ้ย ต้องให้แอค ต้องให้แอค ไม่ได้ ไม่ได้ ไหนวะอยู่ไหน กลับดีกว่า กลับ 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 พอแล้ว พอแล้ว
Let's
กลับเข้าป่าต่อครับ บวก บวกได้สองที่สักสามก็เหมือนเอาตายมาลบกับคิวก็ได้ ก็ง่ายๆก็ตายหนึ่งอ่ะ ก็ยังขาดทุนอยู่ดี
Give me a worthy foe.
อ่ะ รอไป ฝากวางกันหน่อยดิ ซาโลมอนรู้สึกว่าเขาจะออกไอ้เหรียญตีก่อนเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ซาโลมอนแพทใหม่เนี่ย ไม่ตั้งแต่สกิลใหม่ละ มันมันต้องออกไอ้นี่ก่อนตลอดเสมอเลย ออกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไอ้รีสกิลอะเออ ออกตลอดเลยเว้ย ไม่เข้าใจ
Someone will get the axe. They are afraid.
ชื่อเลย เฮ้ย สวิตช์เบดไม่ยาเอาสิเอาไปจากเพื่อนค่ะ
They are afraid. Give me a
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน นี่ เอาเวลฮะ ใครเลือดต่ำกว่าสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยโดนสับหูขาดแน่
They are afraid.
อย่าลากคีบมันอย่างงี้ โอ้ my god ป้อม ปล่อยป้อมแตกไปครับ
Your powers are mine!
บวกกับใครอะฮะ โอ้โห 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 อันตีได้สวยงามมาก นั่นไงครับ วิ่งครับ วิ่ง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 
รอรอยังบวกรอตีกูก่อนยี่สิบห้าวิ มาจะเพิ่งเข้า ทนไว้ทนไว้
อ้าว
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
โอ้ รออะไรมากมายฮะ เฮ้ยต้องออกไอ้นี่ก่อนเนี่ยเกาะสะท้อนก่อน
สิบวิสิบวิ
ไม่ได้ไม่ได้
Let's break their spirit.
นอกเกาะสะท้อนก่อนนะครับ เพราะว่า ของมันตีแหนตีหนักตีแรงมากแล้วสวิตช์เบดเนี่ยเป็นตัวอะไรที่
มามามาบวกเลยมา
โอ้โห ออกเฮมออฟเลยเว้ย สวิตช์เบด
รอรอเพื่อนแป๊บ
สวิตช์เบดอ่าภาคไหนวะเนี่ย
เออนี่แหละอ๋อพร้อมกันเลยมา
เยี่ยม แซนเวด มาเดี๋ยวแทงคีฟให้ไม่เป็นไร ฮาเมซอรีแซนเวดร่างนี้นี่ เออรู้สึกว่าแซนเวดร่างร่างผู้หญิงมาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้จับจองเลย
เข้ายัง ฟงเปิดดิฟง
มึงตัวเปิดไม่ใช่เหรอ กูรอชาร์จเนี่ย
ฮึ
หาคนเปิดดิแล้วให้โฟชาร์จ
ถ้าจะเปิดอะค่าเนี่ยต้องมีบิงก่อนเว้ย ถึงเปิดได้
ฟุกเข้าไอ้ฟุก ฟุกเปิดเลย
เยี่ยม เออหัวขาดไป โอ้โหอย่างเงี้ยแหละหืม เยี่ยมครับ เยี่ยมครับฝั่งนู้นบวกมั่วแล้ว ฝั่งนู้นมั่วแล้วก็ อืม มึงจะเอาอีกแล้วมึงจะเวยแล้ว
กูโดนป้อมยิงตาย
โง่ไง
ดันป้อมเลยดันป้อมเลย
การดันป้อมเป็นสิ่งที่ดี อืมอะชูไป วิ่งเนี่ยวิ่ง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  ยอมแพ้เลย ดึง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  วิ่งไป เฮ้ยตานี้อัดคลิปนะเว้ย
จริงปะเนี่ย
จริงดิอัดอยู่เนี่ย
มาอัดอะไรตอนนี้กูเล่นเฮี้ยมากในตาเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
ตอนนี้กูรู้สึกกูลิ้นเหี้ยมากเหมือนกัน
ไปเซิร์ฟซะ
Break their spirit. They are afraid.
จำไว้จำไว้
Let's break their spirit. Someone will get
ตัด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 
เฮ้ยรอติกูแป๊บดิสี่สิบวิอ่ะ
สี่สิบวิรอไปชาติหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวรอให้ได้บิงก่อนเดี๋ยวรู้เลยฝั่งนู้น
อย่าถอยก่อนถอยก่อนรอตีก่อนสามสิบวิ
ถ้ามีสอง
เฮ้ยอย่ามึงเข้าดิ
เดี๋ยวก็จะเข้าให้หน้าแหกเลยดูเข้าไปสับหัวคนอื่นแล้วก็ปล่อยเมาส์
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยได้บิงก่อนบิง บิงอีก
สิบห้าวิ
อีกประมาณพันห้าสิบไอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็น่าจะประมาณสามตัว
Someone will get the axe.
อยากโอ้โหกันเบ็ดได้ได้นี่แล้วอะได้วินบอกเฮ้ยไม่เป็นไร
มาเข้าเลยมา
เข้าอะไรเราเฮ้ย รอแป๊บนึงเฮ้ยวิ่งช้าอืดอ้วน
Afraid. Don't look back.
เดินลูกแบก
Don't look back.
ไม่เสียงมันแปลกๆไม่เข้าใจเลย อ่าไม่ติด ดีจ้า
Who has a death wish?
อืมหัวขาด อี จบไปครับฝั่งนู้นโอ้โหฝั่งนู้นเฮ้ยฝั่งนู้นออกสองเลยอะ เงิบ เงิบดิ อ่ะเดี๋ยวจบกันไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมส่วนนี้